เก้าสิบเจ็ด Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา เก้าสิบเจ็ด Podcast
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือการสวมบทบาทเป็นสถาปนิกชีวิตของตัวเองค่ะ
ครับผม
การออกแบบชีวิตที่เอ่อเรียกว่าพอดีเนี่ย มันไม่ใช่การหาคำตอบสุดท้ายหรือจุดหมายที่สมบูรณ์แบบอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม
แต่มันคือการเดินทางมากกว่า เป็นกระบวนการที่เราทำไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างชีวิตที่มันสะท้อนตัวตนเราจริง ๆ สิ่งที่เราเชื่อ แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ด้วย
ใช่เลยครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มีเครื่องมือ มีแนวคิดที่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ หัวใจหลักๆ ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยนะ คือคำว่าความสอดคล้องหรือ coherence ที่เขาเรียกกัน
ความสอดคล้อง
ครับ หมายถึงว่าชีวิตในด้านต่างๆ ของเราเนี่ย ทั้งตัวตนคือเราเป็นใคร ความเชื่ออะไรสำคัญกับเรา แล้วก็การกระทำหรือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันๆเอ่อทั้ง สาม อย่างเนี้ยมันควรจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน
อ๋อค่ะค่ะ เข้าใจละ
และที่สำคัญอีกอย่างนะครับ คือต้องมีกรอบคิดแบบเขาเรียกว่านักออกแบบอะครับ
กรอบคิดนักออกแบบ
คือต้องเปิดใจสงสัยใคร่รู้เข้าไว้ ไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก แล้วก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนตลอดเวลาครับ
ประเด็นเรื่องความสอดคล้องนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะเหมือนหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตตอนนี้มันยังไม่ค่อยไปในทางเดียวกันเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเครื่องมือแรกเลยที่จะช่วยให้เราสำรวจตัวเองในเรื่องนี้คืออะไรคะ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำสิ่งที่เรียกว่าแดชบอร์ดออกแบบชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับแดชบอร์ดออกแบบชีวิต
ให้เราลองมองภาพรวมชีวิต สี่ ด้านสำคัญสำคัญ มีอะไรบ้างนะคะ สุขภาพ การงาน การเล่น การเล่นนี่คือกิจกรรมที่ทำเพื่อความสุขล้วนๆเลยเนาะ แล้วก็ความรัก
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมากนะ คือแดชบอร์ดเนี้ยมันไม่ใช่การมานั่งให้คะแนนว่าดีหรือแย่
อืม ค่ะ
แต่มันเป็นการประเมินความรู้สึก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเกจวัดพลังงานในแต่ละด้านก็ได้ ว่าตอนนี้เรารู้สึกเติมเต็มแค่ไหน มันเหมือนเป็นการเช็คจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เลยครับ จะได้เห็นว่าเอ๊ะ ส่วนไหนของชีวิตที่ต้องการความใส่ใจเป็นพิเศษ หรือส่วนไหนที่อาจจะยังไม่ค่อยสอดคล้องกับที่เราอยากให้เป็นเท่าไหร่
พอเราเห็นภาพปัจจุบันชัดเจนขึ้นบนแดชบอร์ดแล้วนะคะคำถามต่อไปก็คือ แล้วอนาคตล่ะ
ครับ
แหล่งข้อมูลก็เสนอเครื่องมืออีกตัวที่ช่วยให้เรามองไปข้างหน้าแบบสร้างสรรค์มาก ๆ เลยชื่อว่า แผน Odyssey หรือ Odyssey Plans
อ่า ใช่ครับ แผน Odyssey
ชวนให้เราลองร่างภาพชีวิต ห้า ปีข้างหน้าออกมาแบบ สาม แบบที่มันต่างกันไปเลย
ใช่ครับ สาม แบบที่ว่าก็คือ หนึ่ง เลย ชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ สานต่อสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ค่ะ
สอง ก็คือ ชีวิตที่เราจะทำถ้าเกิดว่าเส้นทางแรกมันไปต่อไม่ได้ สมมุติว่างานปัจจุบันไม่มีแล้ว จะไปทำอะไรแทน
อ๋อ แผนสำรอง
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ สาม อันนี้สนุกเลย คือชีวิตแบบสุดขั้วไปเลย ถ้าเงินหรือภาพลักษณ์หน้าตาในสังคมไม่ใช่ข้อจำกัดอะไรเลย เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนจริง
โอ้ไอเดียเรื่องแผน Odyssey สาม แบบนี้แบบน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะแผน สาม นะคะ ที่ให้เราแบบหลุดจากกรอบเดิมๆ ได้เต็มที่เลย
ๆ ใช่ครับ จุดประสงค์หลักๆ ของแผน Odyssey โดยเฉพาะแผน สาม เนี่ย คือการทลายกรอบความคิดที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว
อืม
การลองคิดแบบ ไม่ต้องมีข้อจำกัดเรื่องเงินหรือภาพลักษณ์เนี่ย มันช่วยปลดปล่อยความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แล้วก็เอ่อความปรารถนาลึกๆ ที่เราอาจจะซ่อนไว้ออกมาให้เราเห็นมันชัดขึ้นนะครับ
การมีแผนหลาย ๆ แบบนี้มันก็เปิดโลกทัศน์ดีนะคะ แต่แต่บางทีมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า โห เยอะจัง แล้วเราจะเริ่มทดสอบไอเดียพวกนี้ในโลกจริง ๆ ได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงมากไปล่ะคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ
แหล่งข้อมูลเขาแนะนำแนวคิด การสร้างต้นแบบความแม่นยำต่ำใช่ไหมคะ Low Fidelity Prototyping
ตรงประเด็นเลยครับ แทนที่เราจะแบบกระโดดไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยเนี่ย ให้เราลองสร้างต้นแบบ หรือทดลองเล็กๆก่อน ที่มันมีความเสี่ยงต่ำๆเพื่อเก็บข้อมูล เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นทางนั้นจริง ๆ ก่อน
ทดลองเล็ก
ครับ มี สอง แนวทางหลักๆ ที่เขาแนะนำนะ หนึ่ง คือการสนทนาต้นแบบ หรือ prototype conversations คือการไปพูดคุยกับคนที่เขาทำอาชีพ หรือใช้ชีวิตในแบบที่เราสนใจนะครับ ไม่ใช่ไปสัมภาษณ์งานนะ แต่ไปเพื่อฟังเรื่องราวประสบการณ์จริง ๆ ของเขา
โอ้ เหมือนไปคุย เก็บข้อมูล
ใช่ครับ แล้วก็ สอง คือประสบการณ์ต้นแบบหรือ prototype experiences อันนี้คือลองลงมือทำเลย แต่ในสเกลเล็กๆ
เช่น
เช่น ไปเป็นอาสาสมัครสักวันหนึ่ง ลองไปฝึกงานดูสั้นๆ หรือเริ่มทำโปรเจกต์ส่วนตัวเล็ก ๆ น้อยๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับไอเดียนั้น
เหมือนเป็นการลงมือทำเพื่อเรียนรู้จริง ๆ เลยนะคะ แม้ว่าผลมันอาจจะออกมาไม่เป็นอย่างที่คิด หรือเจอสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวที่งดงามก็ตาม
ๆ ครับผม
แหล่งข้อมูลเขาบอกว่านี่ไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันคือข้อมูลที่มีค่ามาก
เป็นข้อมูลที่มีค่ามากจริง ๆ ครับ เพราะการทดลองเล็ก ๆ พวกเนี้ยมันช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ความเป็นไปได้นั้นๆ โดยที่ไม่ต้องเดิมพันสูงไงครับ ความล้มเหลวเล็ก ๆ จากการสร้างต้นแบบเนี่ย มันคือข้อมูลชั้นดีเลย ไม่ใช่ความพ่ายแพ้
ๆ ค่ะ
และพอเราเริ่มเห็นทิศทางที่มันชัดเจนขึ้น จากการทดลองพวกนี้แล้ว การสร้างนิสัยเล็กๆ ที่มันสอดคล้องกัน อย่างหลักการเอ่อ tiny habits หรือ atomic habits ที่เน้นเริ่มเล็กๆทำสม่ำเสมอ ไอ้พวกเนี้ยแหละจะเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ยั่งยืนครับ
สรุปแล้วนะคะ การออกแบบชีวิตเนี่ย มันก็เหมือนเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดเลยเนาะ
ครับผม
เริ่มจากการทำความเข้าใจสถานะปัจจุบันก่อนด้วยแดชบอร์ด
ใช่
แล้วก็ไปสร้างสรรค์ภาพอนาคตที่เป็นไปได้ด้วยแผน โอ ดี ซี
ครับ
จากนั้นก็เอาไอเดียพวกนั้นมาทดลอง ผ่านการสร้างต้นแบบเล็กๆ
ทดลองดู
แล้วก็นำสิ่งที่เรียนรู้จากการทดลองนั่นแหละ มาปรับปรุงแล้วก็วนกลับไปเริ่มต้นวงจรใหม่อีกครั้ง
ถูกต้องเลยครับ ไม่มีหรอกครับชีวิตที่พอดีแบบสูตรสำเร็จรูปตายตัว
อืม
แต่มันเป็นชีวิตที่เราค่อยๆสร้าง ค่อยๆ ปรับแต่งให้มันพอดีกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างมีสติ ผ่านการลงมือทำ การทดลองแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องไปนี่แหละครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลด้วยนะคะ ให้นำกลับไปคิดต่อกัน
ครับ
ถ้าชีวิตคือการออกแบบที่ไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ ต้นแบบชีวิตชิ้นเล็กๆ ชิ้นต่อไป ที่เราอยากจะลองสร้างขึ้นมาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง หรือความเป็นไปได้ใหม่ๆ คืออะไรคะ?